สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มานั่งกลางป่านะคะ อันนี้ก็เป็นดอกเฮเตอร์นะคะ ดอกเฮเตอร์ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ กับบรรยากาศ กายในป่าค่ะเพื่อนๆ อากาศดีๆนะคะ โอ้ <laughs> มาจ้าเพื่อนๆ มานั่งด้วยกันจ้า อีกหน่อยเดี๋ยวก็จะนั่งสมาธิแล้วนะคะทำคลิปก่อน นู่นแหละกว่าจะกลับบ้านก็6 โมงเย็นนะคะ6 โมงเย็นจ้าถึงจะกลับบ้าน มาอยู่นี่ประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ นั่งปิกนิกแล้วก็ โอเค กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของที่นี่ป่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มาทำอะไรแบบพิเศษพิเศษเลยนะคะวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ บอกใครยังไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงของการทดสอบทดลองค่ะเพื่อนๆ ถ้าได้เมื่อผลเมื่อไหร่นี่ก็จะบอกนะคะเพื่อนๆ โอเคจ้า หวังว่าเพื่อนๆคง enjoy กับ ดอกไม้กลางป่านะคะ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ดอกไม้กลางป่า กลางเมืองประเทศอังกฤษ โอเคจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย